หนึ่ง โฮชิกิไคเกิดวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมกรุ๊ปเลือด เอ เขาได้ใช้ deck นารุคามิครั้งแรกในแวนการ์ดซีซั่นที่ สอง ตอนที่ สอง รางวัลของเขาคือดากอนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียม
จงดูให้ดี Ride the Vanguard จุติลงมาทลายกรงแห่งผนึกให้พินาศร่างแปลงแห่งสายฟ้า ดากอนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียน
อันดับที่ สอง อิชิดะ นาโอกิ เกิดวันที่ สิบเก้า เมษายน กรุ๊ปเลือด เอ ชายผมแดงเลือดร้อนที่ไม่ได้สนใจเรื่องเกมการ์ดเลยสักนิดหนึ่ง แต่เขาได้แอบตามไอจิไปที่ร้านการ์ดแคปิตัน และได้ลองเปิดใจเล่นการ์ดแวนการ์ดดู เล่าการของเขาคือ อีเลเซอร์กันเลตบัสเตอร์ดากอน
เอาละจงตื่นจากนิทราร่างอวตารของฉัน ไร อิเลเซอร์กอเลตบัสเตอร์ดราก้อน
อันดับที่ สาม บาบาทาเครุ ชายคิ้วหนาผมดำที่ได้ออกกำลังกายที่